ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอ่อมาให้อาหารปลาครับ มื้อนี้ เอ่อน้องๆลูกๆทีมงานรัตนศิลป์นินตาเทียราชเพิ่งจะลงเพลงเพลงลงเพลงได้มือแรกนะครับผมลงเพลงมือแรก ก็เลยมาให้อาหารปลาอยู่สวนแหละพี่น้อง เอ่อตอนนี้ท่านนำเนาะครับผมให้อาหารปลาไปพร้อมหลังจากที่นาไทย เอ่อมเหสี เอ่อแห่งเมืองนครทองเนาะครับผมออกเอ่ยเผยว่าจาแล้วเอ่อลูกชายทั้งสี่คน วิเทหะอุตมะกาสะวิริยะ นะครับผม สิพาน้องขึ้นกราบทูลเสด็จแม่ นาไทยนะครับผม ก็ถวายบังคมเถิดไปจากข้าเสด็จแม่ เออ ความสุขจะมีแก่พวกเจ้าเถิดลูกเอ้ย เสด็จแม่ทรงสบายดีนะพระเจ้าค่ะนี่คืออุตมะกาสะวิริยะพร้อมทั้ง องค์เหนือหัววิเทหะนะครับผม ความสุขจะมีแก่พวกเจ้าลูกเอ้ยองค์เหนือหัวเวเทหะคือทรงสีต่างๆลูกหลาแต่งโตสีโกโก้สิไปเที่ยวทางใดเนาะมีไต้ขุนหมู่สนมหลายล้น สิพากันไปใส่ลูกหลาเฮ้ออุตมะวิริยะกาสะ วิริยะกะเล่ล่ำเนาะครับผม ผมขอเว้าต่อเจ้าผู้เป็นแม่มารดา วิเทหะองค์ราชาพี่พระองค์ผู้ทรงเก่า พาไต้ขุนขึ้นเฝ้ามาทูลองค์ผู้เป็นแม่สิพาไปเที่ยวเล่นในดาวระหว่างภัย วิริยะอุตมะกาสะนี่ก็ได้ติดตามพี่องค์ราชา ขอแถลงว่าจาต่อพระมารดาแก้ว วิเทหะก็เลยว่าแม่แล้วพระเจ้าข้าเสด็จแม่ วิเทหะทนเท้าสิขอเราความจริงแม่เอ้ยว่าสาวงามเมืองไกลเขาซาลือถือย่อง ว่าสาวงามชาวบ้านลูกคนส่วนอยู่กลางป่างามหยาดย่อยพอปานแก้วหน่วยพิทูล คนซาลือกล่าวย่องว่างามกว่าหญิงใด ในพระไทยลูกหวนจิตหำคะนิ่งบ่มีแล้วสิเป็นคือคนเว้าว่าสาวงามที่คนซาอยากเห็นจริงต่อหน้าสิเป็นแท้แม่นจังได้ มื้อนี้ตั้งท่าไว้ส่วนเอาหมู่พร้อมไทยขุนนำคำทุนต่อมันดาแก้ว พงเห็นดีด้วยนำผมหรือว่าบ่ลูกมาขอกราบก้มพระองค์เจ้าว่าแม่คิง แม่เอ้ย เอ่อวิเทหะก็เลยว่า เอ่อวิเทหะทนเท้าพรมพำอนุชาอุตตมวิริยะกาสะมาขอลามารดาไปเที่ยวชมดวงดาว คนซาลือทางกำนครท้องเมืองใหญ่มีลูกสาว งามงามลูกคนสวนตากับยายเลี้ยงไว้สวยโกเกิงแมนเสด็จแม่สิอนุญาตให้หม่อมฉันกับน้องๆไปบ่ครับนี่คือวิเทหะขอแม่นะครับผมผู้เป็นแม่ได้ยินแบบนั้น เออถ้ามันจริงคือว่าลูกคนสวนคือว่าลูกหลาเอ้ยแม่บ่ห้ามตามใจเจ้าทุกแนว แต่ว่าอย่าสไปหาเล่นในเขตวังหลวงนครท้องเคยมีศึกต่อเฮาแต่ข้าวกี้ พ่อเจ้าตีกองนากิษณะลูกราชาได้หม้อเมียนตายจุม แม่บอกเคยบอกพวกเจ้าหลายปีแล้วแต่ผ่านมาลูกแม่เอ้ยไปลูกหลาพากันเตรียมตัวเดินทางแม่ก็สิเข้าพักนี่ลูกอืม ผู้เป็นแม่ก็บอกลูกบอกเต้าแล้วก็สิไปส่งทางลูกเต้าล่ะครับ อ่าหน้าไทยเป็นคนล่ำปิดนะครับผมพี่น้อง กราบเป็นฟังนางลอมวันทนังนอมเขาใสขอบพระคุณน้ำใจที่บ่เคยเหือดแห้งบ่เคยแรงต่อดิฉัน คนเกิดมาหนีบ่หวิดตัดบ่มุมเรื่องเกิดแก่เจ็บตายสั่งคันคนดังเดียวกันแท้ โลกมันแปรผันปิ่นแผ่นดินไหวน้ำท่วมท้อตะเวนหุ่งมองมองแสงจ้าแผดเผา โลกมันนอนอูดเอา มันผิดแปลกแต่โบราณ ฤดูกาลยามหนาวสั่นเส้นหนาวสะบัน ฤดูฝนยามนั้นก็มีลมหาบักใหญ่มีฟ้าผ่าคนตายพางัวควายที่ปล่อยเลี้ยงเสียงก้องทั่วแผ่นดิน ระวังเด้อพวกพี่น้อง อย่าไปพายามฝนยามมีลมให้ขึ้นเมื่อแต่โบราณบ่เคยพอ เอาละเนาะพอเพียงนี้นาไทยนางเทวีหยุดไว้นี่ละพอวิเทหะที่เดินต่อท่านผู้รอเบื้องเรื่อง อย่าเมื่อบ้านก่อนพนา เออ พ่อแม่เออ นี่แหละครับ นิทานหนี้รักหนี้แค้นนะครับผมกำลังเข้มข้นขึ้นพี่น้อง แต่ว่าให้อาหารป่าก่อนเนาะครับผมจังได้กติดตามเรื่องเล่าต่อไปนะครับพี่น้องเออเบิ่งอาหารป่านะครับ โอ้ว่าได้มาหายหลายมือเลยครับนี่ ปึ๊บ นะครับ เอาย่ามมีบ่ขึ้นนี่จังไหนแม่ป่า เอามาแล้วครับมาแล้ว ครับมาแล้วครับ น้ำบ่หลายพี่น้องแรงครับปีนี้แรงถือว่าแรงครับ ฝนบ่ดีเลยมาเป็นบาทนะครับ นะครับปลานิ่นมันหลายรุ่นนะครับหลายรุ่นพี่น้อง มีอยู่นี่สี่รุ่นครับ รุ่นใหญ่รุ่นกลาง ขนาดไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็มาใส่ L แล้วก็ใส่ M นะครับผมใส่ S ครับ โอ้ เนี่ยครับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ชาวไร่ชาวนาหมอลองหมอลำนะครับผม อืม เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อยู่แบบบ้านๆครับพี่น้อง ตอนนี้หมอลำก็กำลังเข้ามาร่วมตัวกันนะครับ ซ้ำเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย เออเช้าก็เฮ็ดบุญเที่ยงก็เฮ็ดบุญแลงก็เฮ็ดบุญเนาะครับ คนมาร่วมกันฮอดสองร้อยกว่าชีวิตพี่น้อง คันบ่เฮ็ดแนวนี้ก็ไปบ่รอดนะครับผม จังได้กับฝากติดตามให้กำลังแรงใจลูกหลาน หมอลองหมอลำรัตนศิลปินตาทยราชด้วยเด้อพี่น้องมีการมีงานก็อย่าลืมลูกลืมหลานนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากช่อง ยูทูบ หนึ่งสุรชาติใหญ่สุริยาและกับเพจบ้านหมอลำ รัตนศิลปินตาไทยราชพร้อมทั้งช่องของน้องเจี๊ยบทิติมาแล้วก็ลูกๆในทีมงานทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับผมพระเอกใหม่นางเอกใหม่พระเอกเก่านางเอกเก่า ก็อยู่นำลูกหลานนี่แหล้วนะครับผมฝาก เป็นกำลังแรงใจกับพี่กับน้องถ้าบ่มีพี่น้องรัตนศิลป์หรือหมอลำก็อยู่บ่ได้นะครับผมขอบคุณทุกแรงใจเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงครับ ข้าวเดียวเบิด มันหลายเนาะ